เมื่อวานนี้เนี่ยกรณีที่มีวินรถจักรยานยนต์หัวร้อนเนาะถือค้อนไปขู่ทำร้ายร่างกายไรเดอร์นำเสนอกันไปเมื่อวานนี้นะแล้วเราก็บอกว่าโอ้ค้อนนี่ขึ้นสนิมเชียวนะคะวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะมีวงจรปิดอีกมุมหนึ่งมาให้ดูกันนะคะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างค่ะ
ค่ะ โอ้
นี่ค่ะ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ไรเดอร์ผู้เสียหายค่ะจอดรถจักรยานยนต์รอรับผู้โดยสารอยู่บริเวณปากซอยศรีอยุธยา 8 ก็ติดกับคอนโดของผู้โดยสารนั่นแหละจังหวะนั้นน่ะคู่กรณีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างขี่รถมาในซอย แล้วก็ไม่พอใจที่ผู้เสียหายเขาจอดรถขวางทางก็ทำให้มีปากเสียงกันแล้วเรื่องราวมันก็บานปลายถึงขั้นว่าใช้อาวุธขู่จะทำร้ายร่างกายกันนะคะ เมื่อวานนี้ผู้เสียหายคือนายพัฒนาชัยอายุ 32 ปีก็เป็นหนุ่ม LGBTQ เปิดใจบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยขณะจอดรถรอผู้โดยสารชายชาวต่างชาติอยู่หน้าคอนโดนั่นแหละ จู่ๆคนก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาบีบแตรแบบยาวอะค่ะปีนเงี้ยเพื่อให้ตัวเขาเนี่ยหลบ ทั้งที่เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้จอดรถขวางทางอะไรเลย ไม่ได้บีบแตรอย่างเดียวด้วยมาพร้อมการสบถด่าหยาบคายใส่เลยมีปากเสียงกันจากนั้น ก็บอกว่าพอเขารับผู้โดยสารขึ้นรถแล้วเนี่ยกำลังจะไปส่งคนก่อเหตุก็ยังถ่มน้ำลายใส่หน้าผู้โดยสารอีกก็เลยถามเดินเข้าไปถามว่าเฮ้ยทำแบบนั้นทำไมอะทำไมถึงทำแบบนี้ พอถามเท่านั้นแหละยิ่งเหมือนไปก่ออารมณ์ให้คนก่อเหตุยิ่งไม่พอใจก็เดินไปหยิบค้อนใต้เบาะรถจะเข้ามาทำร้ายร่างกาย ตัวเขาเองเขาบอกว่าเลยรีบโทรหาแฟนให้เข้ามาช่วยไม่นานแฟนมาถึงก็เลยเข้ามาช่วยเหลือแย่งค้อนจากมือของคนก่อเหตุทีนี้พอแย่งค้อนกันมาได้นึกว่าเขาจะหยุด แต่กลับไม่หยุดก็ยังถือมีดพับตรงเข้ามาจะทำร้ายร่างกายอีกเคราะห์ดีนะจังหวะนั้นน่ะมีคนขี่รถผ่านจุดเกิดเหตุพอดี ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเหตุให้เขาเนี่ยไม่กล้าลงมือเพราะว่ามีคนเยอะอ่ะมีคนอื่นอยู่ด้วยจากนั้นก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจทีนี้พอไปถึงสน.พญาไทถึงมารู้ว่าเอ้า คนก่อเหตุเนี่ยอายุก็ไม่ใช่น้อยๆปูนนี้แล้ว71 ปีแล้วอะค่ะ
อืม
เอาใจเราเนอะบอกว่าถ้ามีน้ำใจให้แบบว่า ถ้าคุณพูดดีกับเราบอกเออขยับรถให้ลุงหน่อยนะลุงจะไปทางนี้เออเราขยับให้แต่นี่มาบีบแตรแบบไม่อะไรเลยแบบ
บีบแตรยาวเลย
บีบแตรยาวเลยแต่ตรงนั้นอ่ะมีไรเดอร์พี่ไรเดอร์อยู่คันหนึ่งพอดีเราไม่รู้จักเขาไม่เราเป็นพยานได้ใช่ เขาบอกว่า ถ้าบันทอนได้ก็คือบันทอนแต่นี่ไม่บันทอนกันเลย
ด้านแฟนหนุ่มของผู้เสียหายที่เราบอกนะว่าเขาโทรหาแฟนให้แฟนรีบมาช่วยพอแฟนมาช่วยเนี่ยก็บอกว่าจริงๆเนี่ยอยากจะบอกคนก่อเหตุว่าเราน่ะมันเพื่อนร่วมอาชีพกันก็ไม่ควรมาทำพฤติกรรมแบบนี้แล้วก็ไม่ควรไปทำพฤติกรรมแบบนี้กับใครอีกนะ
เราขับรถเหมือนกัน ถ้าอะไรที่มันรอได้ หรืออะลุ่มอล่วยให้กันได้อะก็อะลุ่มอล่วยให้กันนะครับ
ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
ใช่ครับ เพราะว่าเราก็หาเช้ากินค่ำเหมือนกันนะหาเงินเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องอะไร
ครับ
อีกอย่างหนึ่งการสบถคำหยาบ ถ้าเป็นคนอื่นพูดกับลุงลุงก็ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นอย่าเริ่มทำแบบนี้กับใครครับ
แน่นอนค่ะ หลักฐานก็มีครบแบบนี้ภาพเพิ่มก็ชัด
อืม
แล้วก็มีหลายมุมด้วยนะคะ
ครับ
ก็เอาหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความเรียบร้อยค่ะ
อากาศร้อนนะคนอย่าหัวร้อนตามนะใจเย็นๆกันนะครับนะเพราะว่าคุณอาจจะกลายเป็นคนดังในชั่วข้ามคืน
ค่ะ ใช่
<laughs> ในทางที่ไม่ดี
บางที เราก็ไม่ได้อยากจะดังแบบนี้หรอกใช่ไหมแต่บางทีเดี๋ยวนี้กล้องมันมีทุกมุม
เออ
ค่ะ
ครับ
ไหนจะกล้องมือถือจากพลเมืองดีอีก
ในโซเชียลอีก
ใช่
อืม
นะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ